ที่สำคัญคือที่นี่ปลอดสารพิษหมดเลยไม่มีผงชูรส
organic จ้า
ใช่นี่ดีต่อแม่และจิ๋วด้วยอันนี้เชียงดา
แม่ช อบ
ผัดไข่คือเขาบอกเหมือนใบเลียงหรือใบเหลียงแล้วแต่ใครจะเรียกนะเป็นผักพื้นเมืองพื้นบ้านของภาคเหนือ
เชียงดาผัดไข่ เนี่ย
ใช่อันนั้นใบตองไงบ้า
<laughs>
วันนี้ยังอยู่เชียงใหม่วันนิมมาน
วันนี้มาจ้า
พามากินร้านอร่อยอร่อยบ้าง
จริง
Ginger Farm Kitchen ครับไปเข้าร้านกันก่อนเลยไปข้างนอกคุณเยอะ
เย้
ร้านน่ารักมากเฮียหายเฮียหาย
รักอยู่นี่ ร้านน่ารักมาก
Ginger Farm Kitchen นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่เชียงใหม่ที่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่ามีความหลังคือผมเคยมากินร้านนี้ทีหนึ่ง
เออ เออ
แล้วคนเยอะมากร้านนี้คือคนเยอะและมีหมูกรอบลอยผ่านหน้าไปที่โต๊ะตรงข้ามแล้วมันมีอยู่
อืม
6-7 ชิ้นอ่ะเราก็แบบเลยเรียกพี่เด็กเสิร์ฟพี่จ๊ะ ผมขอ2 ชิ้น
<laughs> คือไม่สั่งทั้งจานนะจ๊ะนางแค่อยากกิน
ก็เลยได้กินนะแต่ว่าพอมาดูเมนูทั้งหมดที่สั่งไปเฮ้ยอร่อยทุกอย่างเลยที่สำคัญคือที่นี่ปลอดสารพิษหมดเลยไม่มีผงชูรส
เออ organic จ้า
ใช่นี่ดีต่อแม่และจิ๋วด้วยใช่
แม่ชอบ เขาบอกว่าทุกอย่างธรรมชาติแบบเป็นเกษตรอินทรีย์หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยก็คือเป็นแบบปล่อยเลี้ยงแบบอิสระนะจ๊ะ
เหมือนทุ่งลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยเหรอ
เออหมูก็จะอารมณ์ดีไก่อารมณ์ดี โดของขายด้วยกันน่ารักได้
หัวลมดี และร้านน่ารักมากมาดูดิ
คือเอาเป็นว่ามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆแต่ต้องรีบมานะจ๊ะเขาบอกว่าเที่ยงเย็นคือโหคิวรอยาวมากเดี๋ยวไปดูเมนูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
แน่นๆเลย อร่อยเยอะไป เอาล่ะตอนนี้อาหารของเรายังมาไม่ครบนะแต่ว่าแค่นี้ก็เต็มโต๊ะแล้ว
เอ เต็มโต๊ะมากเหมือนเดิม
นี่คือต้องย้ำว่าเป็น organic ทั้งหมดเลยไม่มีผง่ชูรสเพราะฉะนั้นเฮ้ยไปเถอะแม่อร่อย <laughs> ไม่ได้
ใช เฮ้ยเขาบอกว่าการันตีอร่อยมาก
ไม่มีผงชูรสและอร่อยมากร้านนี้เคยมากินแล้วนี่
ใช่ อ่า
เมี่ยงคะน้า อันนี้อะไรนะยำหนมจีนปลาทูข้าวกล้อง
เนี่ย ยำขนมจีนข้าวกล้อง
เชียง
นี่
เชียงดาผัด
ดาผัดไข่
เชียงดาผัดไข่หมู
ไข่ หมักมะแขวน
หมักมะแขวน ส่วนนี้ของโปรดคุณพลเมีย
ใช่
อ่องปูปูอ่องอะไรประมาณนี้แล้วก็แกงเลียงกุ้งสดคือเอาจริงๆสำหรับคนที่รักษาสุขภาพร้านนี้พวกคุณน่าจะชอบ
นี่อยากให้ดูข้าวข้าวก็สวยมากนี่เป็นข้าวอัญชันนะจ๊ะ
อ่ะพลอยจะกินแกงเลียงก่อนนี่แกงเลียงกุ้งสดโอ้โห้
โอ ร้อนๆเลย
ไป ราดข้าวรสชาติรู้สึกว่า รู้สึกสะอาดอ่ะ <laughs> ไม่รู้ต้องพูดยังไงอ่ะรู้สึกสดชื่นอ่ะ
เออมันเป็นแบบเครื่องแกงเครื่องเทศอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะนี่ปูอ่องครับนางมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ใช่จ้ะ
อ่ะ ดูซิวิธีการกิน
ปั้นข้าวเหนียวมาหนึ่งก้อน แล้วก็ อ่า อืมดีมาก
อันนี้เชียงดา ผัดไข่คือเขาบอกเหมือนใบเลียงหรือใบเหลียงแล้วแต่ใครจะเรียกนะเป็นผักพื้นเมืองพื้นบ้านของภาคเหนือ
กินได้ผัดไข่ เนี่ย
ใช่อันนั้นใบตองไงบ้า
<laughs>
เฮ้ยอร่อยขออนุญาตมาที่เนื้อสัตว์บ้าง
ประกอบ
หมูหมักมักแผ่น
ดีไหม
อารมณ์แบบ เหมือน
เผ็ดๆเหรอ
พริกไทยดำอ่ะคือประมาณนั้นอ่ะอันนี้ของโปรดของบี ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มีปลาร้าด้วย
ใช
จ่ริงๆแล้วถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยก็คือจะไม่ให้นางกินเท่าไหร่เพราะว่า อาจจะไม่สะอาดหรืออะไรอย่างนี้แต่คือร้านนี้
กลัว
organic กินได้
ยำขนมจีนข้าวกล้องปลาทูจ้า อืม อืม <laughs> เจนหลุย อืมอร่อยรสชาติ
ดีไหม ส่วนนั้นเมี่ยงคะน้า
อ่ะเมี่ยงคะน้า
คือ เมี่ยงมันก็กินเหมือนกันไหมฮะมันจะมีเมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลากระพงเมี่ยงทับทิม
ใช่ อ่ะลองชิมซะหน่อยเขาเป็นแบบ organic ไง เออความ organic ก็จะแบบสดกรอบ ปัว อืม
โอ้เสียงกรอบ
โอ้ยแบบเสียงผักกรอบเชียว
อืมดีมาก
เดี๋ยวเรารออีก2อันเป็นของทอดอันนี้เดี๋ยวผมจัดการเองพูดแล้วเหมือนให้คิวเหมือนมาเลยอ่ะมานี่มานี่มานี่มาครบแล้วครับ2อย่าง ข้าวโพดอ่อนชุบแป้งทอด
ดูหน้าเขาลันลาขึ้นมาเลยอะ
แล้วก็หมูกรอบสามเกลอ
สิ่งที่เขารอคอย
นี่เลยหมูกรอบสามเกลอครับนี่มีน้ำจิ้มมาให้3อย่างนั่นคือที่มาของคำว่าหมูกรอบสามเกลอ นี่ฮะหากินยากมากทั้งที่เป็นเมนูที่รู้สึกว่าเห็นแล้วอยากกินเลยนะข้าวโพดอ่อนชุบแป้งทอด
เออ
เดี๋ยวให้เมียลองทำที่บ้านดูบ้าง นี่ขออนุญาตกินแบบ
มือ
ดิบๆนี้เลยนะ
โอ้โหเสียงกรอบแหม
มากินเฟรนช์ฟรายเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยดีอ่ะ
นี่แหละที่ผมบอกว่าคราวที่แล้วที่ผมมาสำหรับหมูกรอบสามเกลอเนี่ยพอมันผ่านหน้ากันกับพี่แจนไปอ่ะ มันมี8ชิ้นไง8ชิ้นเราก็ไม่ไหวก็เลยบอกพี่เด็กเสิร์ฟเขาว่าขอ2ชิ้น
ได้เหรอวะ
เขาก็ให้
โอ้ ทั้งคำเลยอ่ะ <laughs> โฆษณาแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรต้องเข้าแล้วนะ
มันเข้าอ่ะ
ฟันแข็งแรงขนาด
อร่อยมากพี่แจน
ที่เขากินน่ากิน
พี่แจนก็กินคำเดียวหมดได้เหมือนกัน
เออไหน เฮ้ย แล้วดูเต็มปาก
<laughs> พี่แจนน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ที่เห็นอยู่ทั้งหมดบนโต๊ะนี้เวลามาร้านนี้จะต้องสั่ง เอาจริงขึ้นชื่อหมดเลยตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่เชียงใหม่และหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่สามารถฆ่าเวลาได้ดีมากนะเป็นร้านของเป๊กเปรมนัส
อืม ยังไง และ
และนิวภรรยาของเขา
เออ
ชื่อแบรนด์นิวฟีลกู๊ด
เออ
ทำไมถึงฆ่าเวลาได้ดีมากพูดไป
เพราะว่าอาหารชามหมอกอไก่แบบกอไก่ยาวๆ
ทั้งอาหารและเครื่องดื่มโคตรช้าเลยเป๊กมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเหรอสั่ง4
เฮ้ย
โมงได้กินทุ่มหนึ่ง
เขาบอกว่าอยากให้คนแบบได้ดื่มด่ำบรรยากาศ สวนอะไรที่เขาสร้างมา
คือพูดง่ายๆคือมึงอุตส่าห์ทำ
<laughs> เออ
ใช่ไหมคือแบบดูกูหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
หยอกเล่นหยอกเล่น
อยาก
นะร้านนี้มากินได้ Ginger Farm Kitchen นะเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้ ขอลืมบอกอยู่ที่วันนิมมานเลยนะครับริมถนนเลยติดเลยมีที่จอดรถอะไรก็จอดในวันนิมมานได้แล้วก็ร้านน่ารักมากไปมากินกันแค่นี้กันเอง
ใช่ค่ะ เออ ไปเองค่ะ
และ
และจิ๋วจิ๋ว
อย่าลืมไปตามอินสตาแกรมนะกันพลอย and the baby นะเดี๋ยวขึ้นมาให้เหมือนกันแค่นี้แค่นี้บาย
ได้ค่ะ
มากินข้าว
บาย
Fucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the DRE.